เออ ที่หม่อมฉันกับลูกเข้ามายุ่งก็เพราะความหวังดี เจ้าแสนดาคงไม่โกรธนะเพคะ
ข้าโกรธ แต่ข้าโกรธมินพยู นางเลโอ ไปตามมินพยูมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ
จงจำคำข้าไว้นะเอลวิน การที่เรามีความจริงใจต่อใคร หากเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วแล้วก็ จงอย่าสงสัยหรือเคลือบแคลงผู้นั้นอีกเลย เพราะไม่ว่าจะเกิดอันใดขึ้น สุดท้ายล่ะ ความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจนะ จะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง
หม่อมฉันจะจำคำสอนของทูลกระหม่อมไว้เตือนสติตัวเองเพคะ
ท่านเนลีโอมีธุระอันใดหรือ
เจ้าแสนดาให้ทูลกระหม่อมเข้าเฝ้าพะยะค่ะ
แม่ไปค่ะเสด็จ ลูกไม่อยากจะคิดเลยเพคะเสด็จแม่ว่าเวลาที่คมแส้มันหวดเข้าไปในเนื้อหนังมังสาของเสด็จพี่มินพยู มันจะเจ็บปวดทรมานขนาดไหน <laughs> ก็ถึงตายนะสิ
ไม่งั้น คงไม่มีแส้หางกระเบน เอาไว้ลงโทษพวกนักโทษหรอก
ถึงขั้นเจ้าแสนดาหยิบแส้เส้นนี้ขึ้นมา แสดงว่าเจ้าแสนดาโกรธเสด็จพี่มินพยูมากเลยใช่ไหมเพคะเสด็จแม่ แต่เสด็จแม่เพคะ ถ้าเสด็จพี่มินพยูรู้ว่าเราสองคนเป็นคนเพชรทูลเจ้าแสนดาเสด็จพี่มินพยูจะไม่โกรธเราเลยเพคะ
ลูกก็ต้องทำให้มินพยูรู้ ว่าที่ลูกทำ เพราะว่าหวังดี ลูกรู้ใช่ไหม ว่าลูกต้องทำอย่างไร
ส่วนเจ้าจาก็จะต้องได้เห็นถึงความโหดเหี้ยม ใจร้ายใจดำ ของเจ้าแสนดาใช่ไหมเพคะเสด็จแม่
เร็วๆเข้าเถอะทูลกระหม่อมถ้าขืนชักช้าเนี่ยเจ้าแสนดาจะยิ่งทรงกริ้วนะพะยะค่ะ
เอลวินเอลวิน เกิดอะไรขึ้น อย่าเพิ่งถามอะไรเลยจะตามมาก็ตามจะไปก็ไป
มีอะไรหรือยองตะมาน
เสด็จพี่เพคะ เจ้าแสนดาให้นิงลีโอมาตามมินพยูไปรับโทษเพคะ
โทษอะไร
ทูลกระหม่อม ทำโทษหม่อมฉันด้วยเหตุอันใดเพคะ
อย่าเพคะ
เจ้าถือดียังไงมาห้ามข้ายองตยา
หม่อมฉันเป็นห่วงเสด็จพี่มินพยูเพคะ
ห่วงหรือ ก็เจ้ากับแม่ไม่ใช่หรือ ที่เป็นคนมาเพชรทูลข้าเรื่องมินพยูกับทินโน ในเมื่อเจ้าเป็นคนมาฟ้องข้า และเจ้าจะห่วงมินพยูทำไม
เพราะหม่อมฉันรัก และหวังดีต่อเสด็จพี่มินพยูเพคะ แต่หม่อมฉันไม่คาดคิด ว่าพระองค์จะลงโทษเสด็จพี่มินพยูถึงเพียงนี้ ถ้าหม่อมฉันเป็นต้นเหตุ พระองค์ก็จงลงโทษหม่อมฉันได้ไหมคะ
อย่าท้าค่ะนายยองตยา
หม่อมฉันไม่ได้ท้าเพคะ แต่หม่อมฉันทำด้วยใจ ที่รักและภักดีต่อพระองค์ และหม่อมฉัน หวังดีต่อเสด็จพี่มินพยู ถ้าหม่อมฉันเป็นต้นเหตุ พระองค์ก็จงลงโทษหม่อมฉันได้ไหมคะ
ยองตยา
เอาเลยไหมคะ
ได้
อย่าเลยเอลวิน
ไปไป หลบไปไม่ประโยชน์
เสด็จพี่เพคะ เจ้าแสนดาลงโทษมินพยูอยู่แน่เลยเพคะแล้วยองตยาก็คงเข้าไปขวาง เสด็จพี่ต้องห้ามเจ้าแสนดานะเพคะอย่าให้เจ้าแสนดาทำสิ่งที่โหดร้ายเยี่ยงนี้
หยุดไม่ไปอยู่หลบไป ปากดีนักใช่ไหม ช่วยด้วย ปล่อยค่ะยองตยา เสด็จพี่ไหมคะทำเจ้าแสนดาสิไหมคะ ยองตยาลูก
เจ้าแสนดาหยุด
ยองตยาเสด็จพี่
แสนดา หยุด นี่มันอะไร
เสด็จพี่ก็ลองถามเจ้ายองตะมานดูสิเพคะ ตอบเสด็จพี่ไปสิเพคะเจ้ายองตะมาน
เจ้าแสนดาก็รู้ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรพูดเพคะ
ถ้าเช่นนั้น ข้าก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
สุดกระหม่อมไหมคะ หม่อมฉันยังไม่รู้เรื่องอันใดเลย ว่าทูลกระหม่อมลงโทษหม่อมฉันด้วยสาเหตุอันใด
เจ้าทำผิดขนบธรรมเนียมประเพณี ไม่สมศักดิ์ศรีที่จะมีเลือดขัตติยา สมควรโดนเช่นนี้
หยุด หยุดการกระทำอันป่าเถื่อนเช่นนี้
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี